ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ล่าสุดโมเดลเป็นแบบนี้ไปซะแล้ว พายุฝนเดินข้ามเหนือไปอีสานแต่ พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศในช่วงเย็นของวันพฤหัสบดีที่ 19 พฤษภาคมนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพามาดูในด้านของเส้นทางของพายุที่จะเคลื่อนตัวจากอ่าวมะตะบันเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนนะครับ โดยเส้นทางตรงนะครับที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบโดยตรง คือบริเวณจังหวัดตาก ลำปาง แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ รวมถึงบริเวณจังหวัดน่านนะครับ และหลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศลาวทางตอนบน และพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนนะครับ จะได้รับผลกระทบในวันที่ 20 จนถึง 23 พฤษภาคม 20 พฤษภาคมนะครับ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร รวมถึงบริเวณจังหวัดตาก ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะกระทบบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี นครพนม ชัยภูมิ และนครราชสีมา ส่วนภาคกลางบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคใต้ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง และพังงา โดยจะเริ่มตั้งแต่ในคืนนี้จนถึงวันพรุ่งนี้นะครับ ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย ในด้านของฝนตกหนัก ที่ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน เมื่อเวลาประมาณ 18 นาฬิกาที่ผ่านมา กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือน พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก วันพฤหัสบดีที่ 19 พฤษภาคม 2565 18 นาฬิกาของวันพฤหัสบดีจนถึง 18 นาฬิกาของวันศุกร์ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักพื้นที่สีเหลือง เน้นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร นครสวรรค์ อุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา สมุทรสงคราม ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร หนองคาย บึงกาฬ และนครพนม ส่วนพื้นที่ฝนในคืนนี้นะครับ 18 นาฬิกาของคืนนี้จนถึง 18 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือจะเน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย กำแพงเพชร และตาก และจะมีฝนตกหนักเข้ามาบางพื้นที่ ฝน 60% ของพื้นที่ ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เน้นหนองคาย บึงกาฬ นครพนม ยโสธร อำนาจเจริญ ชัยภูมิ สุรินทร์ ศรีสะเกษ บุรีรัมย์ นครราชสีมา และอุบลราชธานี ฝน 60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ภาคกลาง เน้นบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม ฝน 60% ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่เช่นกันนะครับ เน้นชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด รวมถึงกรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีฝน 60% ของพื้นที่ ส่วนพื้นที่ของภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ฝน 40% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์และชุมพร ส่วนฝั่งอันดามันฝน 60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณระนองและพังงา ปัจจัยของฝนในคืนนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังค่อนข้างแรง ค่อนข้างแรงจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ที่ปกคลุมบริเวณอ่าวมัตตบัน ทางตอนบน จะทำให้ประเทศไทยทางตอนบน มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ ขอให้ระวังฝนตกหนัก ฝนสะสม น้ำท่วมน้ำหลาก เพิ่มความระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ระวังความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตร ส่วนคลื่นลมจะมีกำลังแรง คลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ จากนั้นนะครับตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้ 20 จนถึง 23 พฤษภาคม ฝนฟ้าคะนองประเทศไทยทางตอนบนและภาคใต้จะเพิ่มมากขึ้น และภาคใต้จะมีคลื่นลมแรงนะครับ จากผลกระทบของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณอ่าวมัตตบัน เคลื่อนผ่านประเทศเมียนมา เคลื่อนเข้าภาคเหนือ และเคลื่อนเข้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนทำให้มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ฝนตกหนักบางพื้นที่นะครับ และจะมีฝนฟ้าคะนองตลอดทั้งช่วงนะครับบริเวณประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงบริเวณภาคใต้ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ